คนแห่ขายห้องชุด ผวาแผ่นดินไหว อสังหาหั่นกำไรเร่งระบายคอนโด เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกสิบแปด ที่ผ่านมา นอกจากส่งผลกระทบการใช้ชีวิตการอยู่อาศัยภายในคอนโดมิเนียมของคนไทยแล้ว ยังกระทบต่อการตัดสินใจซื้อ และการรับโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดของผู้ที่ซื้อคอนโด ที่มีการจองซื้อห้องชุดไปก่อนหน้านี้ด้วย อย่างน้อยในเบื้องต้น ผู้ซื้อคอนโดที่ยังไม่ได้รับโอน และกลุ่มผู้ซื้อที่กำลังตัดสินใจจะซื้อห้องชุดในโครงการใดโครงการหนึ่ง คงต้องตรวจสอบโครงการที่เล็งไว้ มีระบบป้องกันแผ่นดินไหว หรือการออกแบบโครงการ ได้การรับรองเรื่องรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้มากน้อยเท่าใด ขณะที่ผู้ที่ซื้อห้องชุด และเข้าอยู่อาศัยไปแล้วนั้น คงปวดหัว ต้องมีการตรวจสอบสภาพห้องและรอฟังคำชี้แจงจากเจ้าของโครงการ และหน่วยงานรัฐว่าโครงสร้างคอนโด หรืออาคารที่ตนเองพักอาศัยอยู่นั้น ยังคงมีสภาพที่ดี สามารถรองรับการอยู่อาศัยได้จริงหรือไม่ ซึ่งในส่วนของภาครัฐนั้น กทมในฐานะผู้ดูแลรับผิดชอบ ได้สั่งการให้มีการเข้าตรวจสอบอาคารสูงทุกแห่ง รายงานผลการตรวจสอบอาคารสูงในพื้นที่ กทมไปแล้ว ปัญหาดังกล่าวข้างต้น คือสิ่งที่ผู้บริโภค หรือผู้อยู่อาศัยต้องตรวจสอบติดตาม เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาต่อไป แต่หากมองไปที่ผลกระทบกับบริษัทอสังหา งานนี้เป็นปัญหาใหญ่ของบริษัทเลยทีเดียว เพราะจากนี้ไปอสังหาหนีไม่พ้น เจอ aftershock ตามมา ทั้งปัญหาขาดความเชื่อมั่นของผู้ซื้อ ต้องจับตาดูกันเลยได้ว่า ในระยะอันใกล้นี้ อัตราการชะลอตัดสินใจซื้อ และยกเลิกห้องชุดจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ขณะเดียวกันผู้ที่ซื้อไปแล้ว จะเริ่มนำห้องชุดออกมา resale ให้เห็นมากขึ้น แน่นอนว่าสถานการณ์การโอนห้องชุดในปีนี้ น่าจะปรับตัวลดลงต่ำกว่าที่หลายๆ คนประมาณการไว้ เผลอๆ อาจลดต่ำมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญ ปีนี้อาจจะเห็นผู้ประกอบการเบรกพัฒนาคอนโดใหม่ เพื่อป้องกันปัญหาสงครามราคาที่รุนแรง ดูเดือดมากกว่าปกติ เพราะต้องเร่งระบายสต็อกห้องชุดในมือ เนื่องจากยังคงมี supply สะสมสูงกว่า demand โดยปัจจุบันในเขตกรุงเทพมี supply คอนโด รอระบายถึง หกหมื่นสามพันแปดร้อยห้า ยูนิต มูลค่า สี่แสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท แบ่งเป็นกลุ่มราคาต่ำกว่า สิบ ล้านบาท ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า หน่วย ระดับราคามากกว่า สิบ ล้านบาทขึ้นไป หกพันห้าร้อยหกสิบ หน่วย จากนี้ไปสิ่งที่ต้องจับตาดู คือ การหั่นกำไรลงจัดโปรโมชั่นร้อนแรง ระบายสต็อกห้องชุดออกไปให้มาก เพื่อดึงกระแสเงินสดกลับมา รวมถึงนักลงทุนที่มีห้องชุดติดอยู่ในมือ จะนำออกมาระบายแข่งกับผู้ประกอบการ และเจ้าของร่วมในคอนโด ที่กังวลเรื่องแผ่นดินไหว ก็จะตัดสินใจขายห้องชุด และเปลี่ยนไปเลือกซื้อบ้านแนวราบอยู่แทน